นะโมพุทโธโอ้โหเรือบินไปแล้วได้แต่มองตาแป้วๆดูเรือขาดกระจายส่องแว่น บี ที เก้าเล่นเอาหัวใจจีวายลุ้นช่วงท้ายปลายแรงดูเดือดเชือดเฉือนกันมาล้านช่างนวดปะทะซ่อปอลาดปลาดุกต้นสนุกปลายสถานเรือทะยานเฮิรนขึ้นฟ้าพี่ยับมือขับปิววาบกลับลงมาตายแล้วว่าเรือแตกแยกกระจายโชคดีที่พี่เข้ามีเครื่องรางของขลังบวกสติสตังมาด้วยช่วยให้รอดปลอดภัยมีเจ็บตัวบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรสนามนายังสู้ไหว ฝากเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่พี่ยับอดิศรสู้ๆนะ ขอส่งความห่วงใยและฝากเป็นกำลังใจให้พี่ยับมือขับด้วยนะคะติดตามสนามการแข่งขันมันๆได้ที่เพจดีเจไก่ไลฟ์สดฝากกดใจกดติดตามให้สาวท้ายสนามทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ด้วยนะคะขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ